สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับมองโลกแบบวิกรมสนใจภูฏานเพราะว่าภูฏานมีความเรียบง่าย ภูฏานให้ความสงบสุข แล้วก็ทำให้คนนั้นรู้จักธรรมชาติรู้จักอดีตรู้จักสิ่งที่เป็นมนุษย์ วันนี้ถ้าเราไปดูในภูฏานนั้นเขากำลังเก็บ ความเป็นอดีตทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่ถือว่าเป็นเมืองถ้าเราไปดูนะครับว่าในเมืองของเขาเมืองหลวงของเขาชื่อทิมพู ทิมพูนั้นเป็นเมืองหลวงที่ถือว่ามีถนนไม่กี่สายแล้วรถมีไม่เยอะประชากรก็ไม่แยะนั้นกลายเป็นเมืองหลวงเดียวนะครับในโลกที่ไม่มีไฟแดงหรือไฟเขียว ฉะนั้นถ้าเกิดไปในเมืองนี้แล้วอาจจะต้องเดินซ้ายเดินขวานั้นจะต้องดูให้ดีนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ภูฏานนั้นสอนภาษาอังกฤษ ให้กับเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมเลยนะครับ ฉะนั้นคนที่จะไปภูฏานก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนท้องถิ่นได้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในภูฏานอยู่ในภาคเกษตรเพราะว่าภาคเกษตรถือว่าเป็นงานหรืออาชีพหลักขณะเดียวกันแล้วเนี่ยปีปีหนึ่งนะครับมีชาวต่างประเทศไปเที่ยวที่ภูฏานนั้นแค่ประมาณแสนกว่าคนเท่านั้นเอง ถามว่าทำไมถึงจำนวนไม่เยอะ เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองเล็กๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวของทั่วๆไปแล้วแสนคนนี่ถือว่าน้อยมากเพราะว่านโยบายของรัฐบาลครับ รัฐบาลนั้นมีการควบคุมรัฐบาลภูฏานก็เลยออกค่าธรรมเนียมวีซ่าในราคาที่แพงลิ่วเลยทีเดียวภูฏานต้องการรักษาโครงสร้างที่เป็นวัฒนธรรมเดิมๆเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวแต่ละแห่งที่ภูฏานมีนั้นส่วนใหญ่เป็นวัดเช่นวัดทักซังนั้นถือว่าเป็นวัดที่อยู่บนหน้าผาสูงจากพื้นดินสูงจากพื้นราบขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยเมตรถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนไปท่องเที่ยวกันเยอะหรือไม่ก็ยังมีอุทยานแห่งชาติมีสัตว์ป่ามีสิ่งที่ถือว่าเป็นธรรมชาติมากมายในภูฏานหรือไม่ก็หุบเขากังเตซึ่งถือว่าเป็นหุบเขาที่มีหมู่บ้านเยอะแยะไปหมดเลยสะท้อนวัฒนธรรมสะท้อนความเป็นคนที่มีศาสนาพุทธในภูฏานสถานที่ธรรมชาติเหล่านี้ล่ะครับก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่ท่องเที่ยวในภูฏาน แล้วบางแห่งนั้นก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับสอนให้คนนั้นมาฝึกสมาธิปฏิบัติตนตามพุทธศาสนา ถ้าว่าไปแล้วทั้งหมดนั้นนั่นก็คือประเทศภูฏาน ประเทศที่ต้องการสู่ความสงบ ประเทศที่ไม่ได้ไปคิดถึงว่าฉันจะต้องรวยเท่าไหร่ ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ และประเทศภูฏานนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ใครที่จะรักความสงบ และอยากจะหาความสงบเข้าไปเที่ยวไปชมที่ภูฏาน นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เอ่อเกี่ยวกับภูฏาน ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ